เว้นระยะของก้านไว้ห้านิ้วหันสีด้านเงาขึ้นด้านบนแล้วก็พับเฉียงกลับไปทางด้านหลังในลักษณะนี้ และพับฝั่งซ้ายไปขวา มุมด้านบนพับลงมาให้ทับมุมด้านล่าง และหมุนซ้ายไปขวาหนึ่งรอบค่ะ เสร็จแล้วบังคับมุมฝั่งขวาให้เป็นลักษณะมุมสามเหลี่ยมและพับหักมุมไปฝั่งตรงข้ามเฉียงปลายใบและหมุนซ้ายไปขวา พับหักมุมไปฝั่งตรงข้ามเฉียงปลายใบเล็กน้อยหมุนซ้ายไปขวา ทำแบบนี้นะคะ พับเก็บมุมแล้วก็เฉียงปลายใบแล้วก็บังคับมุมให้ลดต่ำลงมาเรื่อยๆค่ะ พับหมุนวนไปในลักษณะเดิมจนกว่าปลายใบเตยจะเหลือความยาวอยู่ที่สองนิ้วนะคะ พับหักมุมแล้วก็เฉียงปลายใบและหมุนลดต่ำลงมาค่ะ จัดระยะตรงส่วนของมุมดอกให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามนะคะ และเมื่อตรงส่วนของปลายใบเตยเหลือความยาวอยู่ที่สองนิ้วแล้ว เก็บปลายใบด้วยวิธีการหมุนรอบฐานคอดอกด้านตรงจนสุดปลายใบ เสร็จแล้วก็ใช้แม็กเย็บได้เลยค่ะ